ในรายการเที่ยวทางธรรม พบกับรายการคุณภาพทั้งหมดนี้ทาง ที วี ไฟว์ เอช ดี
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับมาแล้วบอลลี่สกันแก้วประจันครับ
เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง ผมใหม่พึกพงษ์เปรมสิริครับผม
เจอกันเป็นประจำนะครับ ทุกวันเสาร์และก็วันอาทิตย์ครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเที่ยง
ครับ
ทางททบห้า กฎหมายเลขห้านั่นเองครับ
อ่าครับ เป็นไงเรื่องข่าวร้าวแล้วอุ
ร้อนไหม
ร้อนดีไปทุกเลยไปทุกแบบทุก
เดี๋ยวนะ
ทุกทุกแพลตฟอร์มอะเนาะเออ
เออที่สตูดิโอของเราเปิดแอร์อยู่ใช่ไหมฮะ อากาศอุณหภูมิมันก็ร้อนมากๆ แน่นอนครับข่าวในแวดวงการลูกทุ่งนะครับ ที่หลายๆคนก็ติดตาม แล้วก็เกาะกระแสอยู่ในขณะนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังที่มีกระแสดราม่าพี่ใหม่ในโลกโซเชียล
ครับ
เรื่องราวที่ดราม่าที่เกิดขึ้นเล่าตามข่าวก่อนนะว่าแบบเธอเลื่อนยศติดยศร้อยตำรวจเอกเร็วไปหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็ติดตามข่าวนี้อยู่ แล้วมันก็สืบเนื่องกับรายการเราพี่ใหม่ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ก็ ก็เป็นลูกทุ่งด้วยแล้วก็ไม่ธรรมดาก็คือ
ใช่ครับ
คุณแคทเนี่ย
ครับ
ก็เป็นผู้บริหาร
อืม
รายการบริหารรายการหลายๆรายการของเราเลยเหมือนกันอืม
ใช่ ใช่ครับแน่นอนว่าตอนนี้กระแสดราม่ามากมายที่เกิดขึ้นถึงการเลื่อนยศของเอาเรียกตรงๆนะครับว่าผู้กองแคท
อ่ะ
ร้อยตำรวจเอกอาทิตยาเบญจปักษ์นะฮะซึ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่ว่ามีกระแสดราม่าว่าใช้เวลา สี่ ปีในการขึ้นตำแหน่ง แปด ขั้นนี่จากยศ สิบ ตำรวจตรีเป็นร้อยตำรวจเอก ซึ่งก็ได้มีการฝึกอบรมในหลักสูตรกอศนั่นแหละนะฮะซึ่งหลายคนก็ตามข่าวเรื่องนี้แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าครับความรู้สึกของน้องแคทเนี่ยหลายคนก็มีกระแสเยอะแยะมากมายพี่ใหม่ที่เกิดขึ้นเราขมวดปมเลยว่าตอนนี้น้องแคทก็มีการยืนยันแล้วว่าทำทุกอย่างถูกต้อง
ครับ
ตามกฎตามระเบียบการเลื่อนขั้นเนี่ยเป็นไปตามกฎของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกขั้นตอน
ก็จริงๆนะทางโฆษกก็ออกมาแล้ว
ใช่
แต่ผมว่าคุณ พี่บอล
ครับ
ผมว่าเรื่องนี้มันต้องมีอะไร
มันน่าจะมีอะไรที่อยู่ลึกกว่านั้นใช่ไหม
มันมันเหมือนกับการที่ออกมาโจมตีกันเพื่อต้องการอะไร
อืม
ใช่ไหม
ถูก
เพราะมันจริงๆอะนะฮะท่านผู้ชมเราอะบางคนอาจจะอาศัยสื่อเนี่ยเขาเรียกว่าอาศัยสื่อ อาศัยสื่อเป็นช่องทาง
ถูก
ผมก็เลยไปดูไทม์ไลน์ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ไปดูไทม์ไลน์การนำเสนอข่าว กันที่มันออกมาเป็นประเด็นข่าวเนี่ยคือจริงๆเรื่องนี้มันเป็นปกติกันหมด
ถูก
มันเป็นขั้นตอนของเขา อ่าคนที่รู้บ้างไม่รู้บ้างรู้จริงบ้างไม่รู้จริงบ้างอยากได้กระแสบ้าง ก็พูดกันไป
ไปทำคอนเทนต์ใน
อ่าอยากได้คอนเทนต์
ในเพจส่วนตัวอะไรต่างๆเยอะมาก
แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่ามันมีพระจันทร์กระจ่าง
อืม
และก็เพื่อนตำรวจ
ครับ
เราก็เลยไปตามหาที่เป็นต้นเหตุนะเป็นชนวนอ่ะเขาบอกเป็นเป็นต้นเป็นต้นเหตุเป็นต้นเหตุที่ให้เกิดประเด็นดราม่านี้ขึ้นมา
อืม
เราก็เข้าไปสืบค้นหาเหตุผลที่เข้าไปสืบค้นหาเพราะเขาถล่มเพจบริษัท
อ๋อบ้านไทยลูกทุ่ง
บ้านไทยลูกทุ่ง
ครับซึ่งเป็นผู้ผลิตรายการอืม
เข้าไปอ่าใช่เพราะว่าบ้านไทยลูกทุ่งไปแสดงความยินดี
อ่า
ไปแสดงความยินดีคนทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตเราก็เข้าไปแสดงความยินดีถูกต้องไหมฮะ
ครับ
พอเราเข้าไปแสดงความยินดีปุ๊บโอ้โหโดนถล่มโดนทัวร์ลง
เยอะมากแล้วคนแชร์ เยอะมากแล้วติดตามในเพจส่วนตัวของน้องแคทด้วยบอสแคทเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็มีคนก็ไปลุมแบบโอ้โหซ้ำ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 อย่างเงี้ย
ผมผมอยากจะบอกว่าไอ้การแสดงความคิดเห็นเนี่ย
อ่า
อันนี้พูดในฐานะที่อ่านคอมเมนต์
ครับ
อ่านคอมเมนต์การแสดงความคิดเห็นของเราเนี่ยนะครับถ้าจะใช้มาตราสามสองเก้าผู้กฎหมายเลย
อืม
เพราะผมไม่ใช่นักการเมืองแต่ผมขอพูดแทนผู้นักการเมืองที่ชอบออกมาพูดผมจะพูดในลักษณะของกฎหมายมาตราสามสองเก้าวงเล็บหนึ่ง
อืม ครับ
บอกว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต
อืม
เออมาตราวงมาตราสามสองเก้าวงเล็บสองเป็นการแสดงปกป้องสิทธิตน
อืม
แล้วก็มาตราวงเล็บสามเป็นการ พูดแล้วได้ประโยชน์กับสาธารณะ
ถูก
แล้วก็มาตราที่สี่เนี่ยก็คือในเรื่องที่ประชุม
อ่า
อันนี้ครับมีมาตราสามสองเก้าช่วยปกป้องคุ้มครองในการแสดงความคิดเห็นที่เรียกว่าคดีหมิ่นประมาท
ต้องระวังนะ
และอาต้องระวังมากๆแล้วหมิ่นประมาทในโซเชียลเป็นยังไง
อืม
ก็จะไปเข้าหลักของเอ่อเขาเรียกคุยคุยแล้วมัน acting มา
ใช่
มันจะไปเข้าหลักเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณามาตราสามสองแปด
อืม
มีโทษจำคุกครับ มันจะหนักกว่ามาตราสามสองหกมาตราสามสองหกมีโทษเหมือนกันแต่มีโทษปรับแล้วก็โทษจำถูกไหม
อืม
แต่มาตราสองสองแปดเนี่ยมันเป็นหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโฆษณายังไง Facebook ถือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะครับท่านผู้ชม
อืม
การเข้าไปแสดงความคิดเห็นต้องมีสติในการแสดงความคิดเห็น
นี่คือบทสรุปว่าเวลาเราจะคอมเมนต์ใครหรือว่าแบบแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของเราอ่ะต้องตระหนักใช้คำนี้ได้นะ
อืม อ่า
ตระหนักแล้วก็พึงระวังไว้ทุกครั้งเลยเพราะว่ามันมันมีตัวตนได้ชัดเจนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ยตรึกตรองให้ดีก่อนกลั่นกรองให้ดีก่อน
อ่าพอ พอพี่บอลพูดเรื่องตัวตน
อ่า
การที่เราจะนำเสนอข่าวครับท่านผู้ชมครับการที่เราจะนำเสนอข่าวเนี่ยเราจะมีแหล่งข่าว
ถูกต้อง
แหล่งข่าวเนี่ยปกติเราจะไม่เปิดเผยแหล่งข่าวเพราะว่าแหล่งข่าวคือฐานข้อมูล
อืม
แต่แหล่งข่าวมีตัวตนชัดเจนครับแต่ไอ้เผอิญที่แฟนเพจเนี่ยสิ ไม่มีตัวตนท่านผู้ชม
อืม
แล้วก็ไปบูลลี่คนนู้นบูลลี่คนนี้บูลลี่คนนั้นแล้วนักการเมืองระดับประเทศหยิบยกขึ้นเรื่องพวกนี้ขึ้นมาคุย
ใช่
เพื่อจะเอามาเป็นเกมการเมือง
อืม
เราขอพูดในนามของคนลูกทุ่งนะเพราะเรารายการเป็นรายการลูกทุ่ง
ครับ ครับ
เราจะไม่พูดไปเรื่องการเมืองแต่นักการเมืองก็พวกจอมฉวยโอกาสไง
อืม
ก็จะเอาหวังเอาไปเล่นเกมการเมืองเอามาทำเป็นดราม่าคอนเทนต์การเมืองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่าคนลูกทุ่งก็มีชีวิตจิตใจ
อืม
คนลูกทุ่งก็มีความรู้สึกและคนลูกทุ่งคือรากเหง้าของแผ่นดินไทย
อืม
ลูกทุ่งเนี่ย